สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้ก็ยังอยู่กับวันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะ ประจำวันศุกร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คู่เอกนำรายการก็ ฟิลิเป้โลโบกับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับ คู่รองจะเป็นเด็ดดวงเล็กทีเด็ด เก้าสิบเก้า กับบัวเขียว ป.เปาอินทร์นะครับ คู่เอกภาคอินเตอร์ ดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยกับลุสตัมยูนุซอฟนะครับ คู่นี้วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วนะ ในรายการเนี่ยเราวิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วหนึ่งคู่นะครับ วิเคราะห์ตั้งแต่วันเสาร์เลย วันนี้ผมเริ่มเร็วนะครับ สัปดาห์นี้นะ พอดีวันเสาร์มันว่างนะครับ ก็คือคู่ดอนคิงกับรุสตัมยูนุซอฟ ลองไปติดตามย้อนดูย้อนชมกันได้นะครับ วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคู่นะที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ เป็นคู่รอง นะครับ เด็ดดวงเล็กทีเด็ด เก้าสิบเก้า กับบัวเขียว ป.เปาอินทร์นะครับ ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลนักมวยกันเลยดีกว่านะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนเข้ารายการ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel โต๊ะพังให้ผมด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าข้อมูลกันเลยนะ ไปเข้าข้อมูลนักมวยกันเลยนะครับ ไปดูที่เด็ดดวงเล็กกันก่อนนะครับเด็ดดวงเล็กทีเด็ด เก้าสิบเก้า ส่วนสูง ห้าฟุตแปดนิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนนะครับ อายุ ยี่สิบสอง ปี ซ้อมอยู่วันของโอม เอ็ม บี เค นะครับ เด็ดดวงเล็กนี่มาจากโรดทูวันนะ มาชกในรายการวันทั้งหมด เก้า ไฟท์นะครับ เริ่มจากไฟท์แรกเลยนะ ไฟท์แรกเนี่ยชนะคะแนนทางด้านเทเมลันแบ็กมูซาเอฟนะครับ วันลุมพินี ห้า ถือว่าเป็น ยุคบุกเบิกอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาชนะชาคียอ ยูลาเอฟนะครับ วันลุมพินี สิบสาม นะ ไอ้เจ้าชาคียอเนี่ยตอนชก อาร์ ดับเบิลยู เอส โคตรเก่งเลยนะ แต่พอมาอยู่ในรายการวันไม่รุ่งนะครับ อ่า แล้วก็มาชนะคะแนนทาอิกินาอิโตะนะครับ ต่อด้วยชนะก้องศึกแฟร์เทคนะ หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ฟอร์มค่อนข้างจะสะดุดเลยแหละนะครับ อ่า สี่ไฟต์แรกเนี่ยชนะรวดนะ หลังจากนั้นมาไฟต์ที่ห้า จนถึงไฟต์ที่เก้านะครับแพ้นักรบ แพ้ ที เค โอ ยกที่สามนะวันลุมพินี สี่สิบเอ็ด แต่หลังจากนั้นก็มายังยังมาชนะทาอิกินาอิโตะนะครับ ไฟต์นี้แก้มือล้างตากันก็ยังชนะอยู่นะ เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่ง ไฟต์ที่แล้วชกกันในกติกามวยไทยนะครับ สามไฟต์หลังสุดแพ้รวดเลยนะครับ แพ้ทางด้านนักรบแฟร์เทคนะ แพ้อัสซาดูล่าอิมานกาซาดิเยฟนะ ไฟต์นี้แพ้น็อกยกแรกเลยด้วย แล้วก็ไฟต์ล่าสุดแพ้อัสลัมจอนออติคอฟนะครับ แต่ว่าไฟต์อัสลัมจอนเนี่ยผมค่อนข้างประทับใจพอสมควรนะ คือเขาไม่โดนแพ้น็อกนะครับ แล้วก็แข้งทำได้ดีนะ เพียงแต่ว่าหลายๆคนมองว่าเขา เขากล้ากล้ากลัวๆที่จะออกแข้งอ่ะแต่ว่าส่วนตัวผมดูรูปมวยแล้วผมเข้าใจได้นะว่าทำไมเขาก็กล้ากลัวๆนะครับวันนั้นอัสลัมจอนเนี่ย เปิดสีข้างรับแข้งเลยนะครับพอเตะเข้าปุ๊บเขาก็หนีบไว้แล้วรอสวนสวนหนักๆแรงๆเลยนะอ่าฉะนั้นพวกฝรั่งเขาชอบทำแบบเนี้ย นะครับ มวยที่ธาตุไม่ค่อยดีโดนแล้วมีอาการบ่อยๆเขาก็จะกลัวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะแต่ลองเป็นมวยแบบชอบบวกชอบแลกดิ นะเขาไม่กลัวหรอกไอ้พวกลูก อ่าหนีบขาไว้แล้วสวนอ่ะอ่าเพราะเขาลูกอึดถึกทนเขาได้ไงพวกมวยพวกนั้นนะครับแต่มวยพวกมวยฝีมือพวกนี้เขาจะไม่ค่อยชอบหรอก นะไอ้พวกลูกเจ็บลูกปวดเนี่ยนะจะโดนแล้วมันมีอาการง่ายนะครับ อาจจะไฟนั้นไม่แพ้น็อกนะ อัตราการปิดเกม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ชนะน็อกใครเลย นะครับไม่ชนะน็อกใครเลยนะ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักพิกัดของทางด้านเด็ดดวงเล็กหน่อย เด็ดดวงเล็ก เป็นมวยกว่านะกว่า ห้าจี กว่า ห้าจี เด็ดดวงเล็กเนี่ยรู้สึกว่าจะชกอยู่ในวัน เอ่อวันลุมพินีอย่างเดียวเลยนะครับมาหลายไฟแล้วแหละ คือตั้งแต่มาชกวันไม่ได้ชกมวยไทยห้ายกเลยอ่ะพิกัดน้ำหนักก็ร้อยสามห้า ร้อยสามห้า ร้อยสามเก้า ร้อยสามหก ร้อยสามห้า นะครับ ก่อนหน้านั้นจะเป็นพวกร้อยยี่สิบห้านะมีร้อยสามแปดโผล่มานะครับก็ ไม่เกินร้อยสี่สิบอ่ะ นะไม่เกินร้อยสี่สิบนะครับสำหรับทางด้านเด็ดดวงเล็กวันของโอมเดี๋ยวเราไปดูคู่ชกของเขากันบ้างนะครับบัวเขียว ป.เปาอิน ส่วนสูงห้าฟุตเก้านิ้วร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนนะครับอายุยี่สิบสามปีซ้อมอยู่ เอ็น พี Boxing Gym มาชกในรายการวันเนี่ยหกไฟท์นะครับ ชนะห้าแพ้หนึ่งโอ้สถิติเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามนะครับเริ่มจากไฟท์แรกนะชนะคะแนนทางด้านพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมนะครับไฟท์ที่สองเนี่ยอาจจะสะดุดนิดนึงแพ้น็อกยกแรก เดนิสเดมิคาปูนะครับหลังจากนั้นเนี่ยสี่ไฟท์นะครับชนะรวดเริ่มจากชนะรักสยามสอบุญมีฤทธิ์นะวันลุมพินีหกสิบเก้าชนะเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์วันลุมพินีเจ็ดสิบห้าชนะเพชรวิชิตสิงห์มาวินวันลุมพินีแปดสิบสามนะและไฟท์ล่าสุด ชนะน็อกยกที่สองยาคุป โพลอฟสกี้นะครับวันลุมพินีร้อยห้า สี่ฟอร์มหลังถือว่าฟอร์มนี่ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะสำหรับทางด้าน บัวเขียวอัตราการปิดเกม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ชนะน็อกรู้สึกจะไฟล่าสุดไฟเดียวเหมือนกันนะไม่ค่อยชนะน็อกใครเหมือนกันนะครับ บัวเขียว บัวเขียวเนี่ยเป็นมวย มวยเข่านะพื้นเดิมเป็นมวยเข่านะเดี๋ยวเราไปดู น้ำหนักหน่อย น้ำหนักของบัวเขียวนะครับ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยสามแปด ร้อยสี่เอ็ด ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ โอ้ดูน้ำหนักพิกัดน้ำหนักจะได้เปรียบเจ้าเด็ดดวงเล็กนะเด็ดดวงเล็กเนี่ยรู้สึกว่าสองไฟสามไฟล่าสุดจะลร้อยสามห้า ร้อยสามแปดไม่เกินนี้ส่วนทางด้านบัวเขียวเนี่ยร้อยสี่สิบอัพนะ เนี่ยสามไฟหลังสุดอ๋อมีร้อยสามแปดไฟหนึ่งนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็น่าจะชกอยู่ร้อยสี่สิบอัพ นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกหน่อย เด็ดดวงเล็กนะครับมาชกในรายการวันเนี่ย เก้าไฟถ้าเป็นมวยไทยเนี่ยชนะสี่แพ้สี่นะไม่ค่อยสวยถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งชนะหนึ่งแพ้ศูนย์นะครับ สถิติรวมชนะห้าสิบห้าแพ้สิบห้าเสมอศูนย์นะอายุยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ซ้อมอยู่วันของโอม เอ็ม บี เค สถิติการออกอาวุธนะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแม่นยำนะครับก็เน้นที่ลำตัวนะเป็นการเตะมากกว่านะครับนอกมากกว่าใช้เข่านะ รองลงมาก็จะเป็นเป้าบนกับเตะขาเจาะยางนะ ลดหลั่นกันไปตั้งรับจับทาง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่ารับอาวุธเยอะอยู่นะเป็นมวยฝีมือที่ยังรับอาวุธเยอะอยู่นะครับแต่ว่าก็ ก็ถือว่าธาตุไม่ได้ถือว่าย่ำแย่อะไรแต่ว่าก็โดนหนักๆมีหลับเหมือนกันนะครับไม่ได้ไม่ได้อึดถึกทนแต่ว่าไม่ได้เปราะบางขนาดนั้นนะสำหรับทางด้านเด็ดดวงเล็ก นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ทางด้าน เอ่อ บัวเขียวมั่งนะครับ บัวเขียว ป.เปาอิน บัวเขียว ป.เปาอินนะมาชกในรายการวันเนี่ย หก หกไฟนะชนะห้าแพ้หนึ่งนะครับสถิติรวมชนะแปดสิบเอ็ด เอ่อแพ้ยี่สิบสามเสมอศูนย์อายุยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนซ้อมอยู่ เอ็น พี Boxing Gym นะ สถิติการออกอาวุธนะสามสิบเก้าครั้งถือว่าแม่นเหมือนกันนะครับเน้นเป้าบนแล้วก็ลำตัวขาลดหลั่นกันลงมานะครับตั้งรับจับทาง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าใช้ได้นะอ่ายังไม่ถือว่ารับอาวุธเยอะอะไรมากเพราะเขาไม่ใช่มวยไม่ใช่มวยเชิงฝีมือแล้วเป็นมวยบู๊มวยเดินนะสำหรับทางด้านบัวเขียวนะครับเน้นลูกแข็งแรงอ่ะเน้นก็ ส่วนที่โดนอาวุธเยอะที่สุดก็จะเป็นเป้าบนนะครับแล้วก็ลำตัวขาลดหลั่นกันลงมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเปรียบเทียบสักหน่อย อ่ะส่วนสูงนะครับเด็ดดวงเล็กกับบัวเขียว ส่วนสูงต่างกันสองเซนนะบัวเขียวสูงกว่าสองเซนนะครับผมว่าไม่มีผลหรอกนะส่วนพิกัดน้ำหนักเนี่ยทางเด็ดดวงเล็กเนี่ยชกอยู่พิกัดน้ำหนักฟลายเวทก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าโดยประมาณส่วนบัวเขียวเนี่ย catchweight catchweight ของบัวเขียวเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะ อ่าไม่เคยผมไม่เคยเห็นชกหนึ่งร้อยสามสิบห้านะอาจจะมีแต่ว่าน้อยนะครับแต่ว่า ที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบเอ็ด ร้อยสามสิบแปดอะไรประมาณเนี้ยคือเวทพิกัดน้ำหนักเนี่ยจะเหลื่อมๆเด็ดดวงเล็กอยู่หน่อยหนึ่งนะ อายุอานามพอกันเลยยี่สิบสามกับยี่สิบสองนะครับข้อค่ายการฟิตซ้อมก็ เอ็น พี Boxing Gym กับทางด้าน วันของโอม วันของโอมเนี่ย ถ้าเป็นวันของโอมเนี่ยเขาจะส่วนใหญ่เขาจะเป็นมวยเด็กๆนะทำมวยเด็กๆนะเมื่อก่อนเขาอยู่กับทีเด็ดเก้าสิบเก้าอ่ะ แล้วซ้อมอยู่ด้วยกัน นะครับแต่ตอนหลังเขาแยกออกมาไงวันของโอมก็มาทำเป็นมวยเด็กๆอ่ะอืม แต่ เขาจะซ้อมอยู่วันของโอมไม่ซ้อมอยู่ทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรอ อืมส่วนใหญ่มวยที่เป็นผู้ใหญ่มวย มวยเกรดใหญ่ๆ เกรดเล่นน่ะส่วนใหญ่จะไปอยู่ ทีเด็ดเก้าสิบเก้าเนี่ยถ้าเป็นมวยเด็กๆอายุน้อยๆส่วนใหญ่จะอยู่ วันของโอมนะครับ ก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าข้อค่ายการฟิตซ้อมก็พอๆกัน นะครับ อัตราการออกอาวุธนะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทางด้านบัวเขียวดูแม่นกว่านะครับแล้วก็กราฟเนี่ยจะค่อนข้าง เอ้ยไม่ใช่ เป็นทางด้านเด็ดดวงเล็กอาจจะดูแม่นกว่านะครับแล้วก็กราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเด็ดดวงเล็กมันจะเน้นบริเวณลำตัวเพราะส่วนใหญ่เขาจะเป็นการออกแข้งอ่ะอาวุธของเขาอ่ะนะครับก็อย่างที่บอกว่าแข้งขวา ห้าจี อ่ะ นะครับเป็นการออกแข้งเข้าลำตัวเพราะว่าการออกแข้งเนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะในในในกติกา การให้คะแนนแบบนี้มันค่อนข้างที่จะได้เปรียบเพราะว่า หมัดเนี่ยเวลามันต่อยติดบล็อกเนี่ยติดการ์ดเนี่ยมันไม่ได้คะแนนนะครับแต่ว่าถ้าเตะเนี่ย เตะเราเตะเข้าไปที่ท่อนแขนเนี่ยที่ที่ถือว่าเป็นการ์ดเนี่ยมันได้คะแนนนะนอกจากว่าเตะเข้าแข้ง ก็คือเขายกแข้งขึ้นมาบังอ่ะมันอาจจะไม่ได้คะแนนแต่ถ้าเตะเข้าแขนได้คะแนนนะ อ่าฉะนั้นมันอาจจะได้เปรียบ ตรง หมัด ไม่ได้เปรียบหมัดอยู่ตรงเนี้ยนะครับแต่ว่าหมัดเนี่ยมันจะปิดเกมได้รวดเร็วกว่านะมันก็มันก็มีข้อได้ข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับทางบัวเขียวเนี่ยเขาจะเน้นหมัด ส่วนเด็ดดวงเล็กเนี่ยเน้นแข้งนะบัวเขียวเป็นมวยเข่ามาก่อนนะ อ่าฉะนั้นวงในเนี่ยถ้าปั้มรัดฟัดตีกันไปวงในยังไงบัวเขียวดูแข็งแรงกว่าอยู่แล้วแหละ นะครับ อาการตั้งรับจับทางก็บัวเขียวดีกว่าเออมวยเดินกลายเป็นมวยที่ตั้งรับจับทางดีกว่านะตามตัวเลขนะครับ อ่าอาจจะเป็นเพราะว่า เจ้าเด็ดดวงเล็กเนี่ยเขาเป็นมวยทรงถอยนะแต่ว่าความจัดจ้าน อ่ามันยังไม่มีอ่ะ มันยังไม่ได้ถึงกับว่าจัดจ้านขนาดนั้นพลิ้วจัดจ้านไม่ใช่แล้วก็เป็นมวยถอยเตะถอยเตะธรรมดาแต่ว่าเขาออกแข้งแข้งขวาได้รวดเร็วอ่ะนะครับ ก็เลย ก็เลยเหมือนแบบว่าอยู่ในทรงมวยแบบนั้นได้อะนะครับคือถ้าไม่มีแข้งขวาก็ค่อนข้างแย่เหมือนกันนะอ่า อ่าเดี๋ยวเราไปดูรูปมวยเลยดีกว่านะครับรูปมวยเนี่ยคือ บัวเขียวเนี่ย คือ ผมยังไม่ได้บอกนะว่าแต่ละคนเป็นมวยสไตล์ไหนอ่ะว่ากันตรงนี้เลยบัวเขียวเนี่ยพื้นเดิมเนี่ยเขาเป็นมวยเข่า นะเป็นมวยเข่าล็อกรัดในเหนียวแน่นนะครับแข็งแรงนะมีหมัดมีศอกรุนแรงเลยนะแข้งก็ออกได้ดีสำหรับบัวเขียวนะก็ชก รู้สึกว่าผมจะมาติดตามเขาตอนอยู่ อาร์ ดับเบิลยู เอส ตอนอยู่ รายการห้ายกเนี่ยผมไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะก็เห็นบ้างปะปลายก็ดูเป็นมวยแข็งแรงดีนะครับจะมาเห็นบ่อยๆก็ในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส เนี่ยแต่ส่วนใหญ่ชกกับต่างชาติเมื่อก่อน นะครับก็รูปร่างช่วงชกเขาดีอ่ะ นะดูหนาดูแข็งแรงดูใหญ่นะก็ วงในเนี่ยเหนียวแน่นเลยนะครับก็ดีชอบเมื่อก่อนดูบู๊ดูดุดันดีนะครับแต่ว่าพอมาอยู่ในรายการวันเนี่ยผมมองว่า อาจจะมีจุดที่ต้องปรับนิดหน่อยคือบัวเขียวเนี่ยเป็นมวยแข็งแรงนะอาวุธหนักแรงแต่ว่า พอมาอยู่ในรายการวันต่อยหมัดไม่ค่อยดีมันต่อยหมัดไม่ค่อยเข้านะแต่ว่า ความแข็งแกร่งแข็งแรงมันยังมีอยู่มันยังอึดบู๊ ดุดันอยู่อะนะ ความมันอยู่ได้ด้วยความแข็งแกร่งแข็งแรงเลยสำหรับบัวเขียวแต่ว่าในรายการวันเนี่ยเขา เขาเน้นนะเรื่องความแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ย ส่วนเด็ดดวงเล็ก เด็ดดวงเล็กเนี่ยเป็นมวยฝีมือ เป็นมวยทรงถอยถอยเตะจะคล้ายๆทรงจะคล้ายๆพวก อ่า พันพยัคฆ์ อ่าคล้ายๆพวกเฟอร์รารี่อะไรพวกเนี้ยนะครับเป็นแนวถอยเตะถอยเตะนะออกแข้ง สวยๆอ่ะนะออกแข้งได้ถี่ๆนะครับสำหรับทางด้านเด็ดดวงเล็กก็ถือว่าใช้ได้นะมีอาวุธหลักๆเลยก็คือแข้งนะครับแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยผมยังมองว่ายังเฉยๆนะ เรื่องสายตรงสายตาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หลักเหลี่ยมตัวก็โอเคแต่ว่าเรื่องหลักเหลี่ยมตัวเนี่ยเขาไม่ได้ชกมวยไทยห้ายกมานานแล้วเพราะนั้นเหลี่ยมตัวมันจะไม่ค่อยมีนะจะเป็นลูกปะทะซะมากกว่านะแล้วก็ทางด้านเด็ดดวงเล็กเนี่ยลูกปะทะเนี่ยอาจจะ ไม่ได้มีมากมายอะไรเท่ากับบัวเขียวนะครับอ่ะคู่นี้เลทยังไม่เปิดมาแต่ผมมองว่า เลทมันมันไม่น่าแพงมากนะ คือถ้าดูตามสถิติเนี่ยบัวเขียวมันดูดีกว่าดูดีกว่าเยอะเลยแหละตามสถิติแต่ถ้าเอาตามรูปมวยเนี่ยผมว่าบัวเขียวมันดูช้า มันดูช้ากว่าหน่อยนึงแล้วก็ ไอ้เจ้าเด็ดดวงเล็กดูแข้งออกค่อนข้างดีนะแล้วด้วยความที่เป็นมวยไทยด้วยกันน่ะเป็นมวยไทยพื้นเดิมด้วยกันน่ะหลักเหลี่ยมตัวมวยไทยมันมันมีด้วยกันทั้งคู่แล้วดังนั้นจะไป จะไปเล่นเอาจนถึงเจ็บจนถึงน็อกเนี่ยมันก็คง มันก็คงจะยากนะพวกเข่าพวก จับในไล่แขนฟันศอกอะไรพวกนี้ถ้าเป็นต่างชาติพอได้ถ้าเป็นของไทยเราเนี่ยค่อนข้างที่จะกินกันยากในรายการวันนะเพราะเขาให้เวลาแต่งตัวน้อยมาก คือถ้าเป็นมวยไทยห้ายกเนี่ย มันกินกันได้สิเพราะว่ามันมีการไล่แขนมีอะไรหลายๆอย่างนะกรรมการเขาเปิดโอกาสให้ไล่แขนเพราะมันกติกาของห้ายกนะครับแต่พอมาอยู่ในรายการวันเขาไม่ค่อยประทับใจเรื่องการไล่แขนสักเท่าไหร่นะไอ้เรื่องทรงมวยอะไรพวกนี้มันก็เลยไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นไปไล่แขนฟันศอกล็อกลัดตีเข่าอะไรมันค่อนข้างกินยากถ้าเป็นมวยไทยด้วยกันแต่ถ้าเป็นต่างชาติกินนิ่ม นะครับต่างชาติไล่แขนไม่ค่อยเก่งอ่ะต่อให้ไล่ได้ยังไงไล่กันไปนานๆมันก็สู้คนไทยไม่ได้นะครับกินนิ่มถ้าเป็นต่างชาตินะอ่าวันนี้เป็นไทยด้วยกันฉะนั้นความแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ผมมองว่าไอ้เจ้าบัวเขียวมีมากกว่านะแต่ว่าทางด้านเด็ดดวงเล็กเนี่ยคงไม่ให้เดินจับในง่ายๆคงไม่ไม่ปะทะง่ายๆอ่ะทรงจะเป็นการถอยเตะถอยเตะมากกว่านะครับส่วน บัวเขียวก็คงเดินเข้ามานะ บูระยะประชิดอ่ะหวังต่อยหมัดฟันศอกนะครับ ล็อกลัดให้ทางด้าน อ่าเด็ดดวงเล็กเนี่ยหมดเรี่ยวหมดแรงไปแต่ผมมองว่าพอเป็นนวมใหญ่อ่ะ เอ้ยพอเป็นนวมเล็กอ่ะเปิดนิ้วด้วยฉะนั้นไล่แขนมันไล่ง่ายเก็บกันอาวุธมันเก็บกันได้ง่ายกว่านะครับมันก็กางมือเข้าไว้นะค้ำค้ำค้ำเข้าไว้แล้วบัวเขียวลูก ลูกปิดเกมลูก เอ่อทีเด็ดทีขาดอ่ะผมมองว่ามันมันยังไม่ค่อยเยอะนะเพียงแต่ว่า เอ่อเรี่ยวแรงเขาเยอะคือจังหวะเขาเดินบทเดินบี้เนี่ยเขาก็มีแรงบู๊แรงชนนะแต่ว่าจังหวะหมัดแบบโป้งหลับเปี้ยงหลับเนี่ยเหมือนพวกชาติพยัคฆ์อย่างเงี้ย ผมยังไม่ค่อยเห็นนะครับส่วนใหญ่ออกหมัดได้รุนแรงอะแต่มันไม่ค่อยเข้าจุดสลบติดบล็อกติดการ์ดมั่งนะบัวเขียวจะชนะก็คือบทบี้เข้าไปให้เลี้ยวแรงหมดอ่ะพอยกการ์ดไม่ค่อยขึ้นคันนี้มันก็จะเป็นของบัวเขียวละแต่ว่าก่อนหน้าที่จะ ก่อนหน้าที่จะหมดเนี่ย บัวเขียวจะโดนเตะไปสักกี่แข้งนะครับเพราะว่าวันเนี่ยมันให้คะแนนเป็นยกนะ คือถ้ายกแรกมาช้า อ่ะเหมือนอย่างเกาะเต่าอ่ะ เกาะเต่าเนี่ยวันที่แพ้เนี่ยเครื่องดีเซลไปหน่อยนะครับถ้าเปลี่ยนยกเครื่องใหม่เป็นเบนซินนะเมื่อวานวันนั้นมีสิทธิ์ชนะนะเหมือนกันกับทางด้านบัวเขียวอ่ะ บัวเขียวมันยังเครื่องเป็นเอ่อเป็นเครื่องดีเซลอยู่เลย นะมันไม่ยังไม่เป็นเครื่องเบนซินน่ะถ้าเป็นดีเซลก็ดันรางให้ ต้นๆมันมาเร็วกว่านี้หน่อยมันจะดีนะครับคือวันนี้ผมมองกลัวอย่างเดียวคือบัวเขียวมันจะ สตาร์ทช้า นะแล้วแข้งของทางด้านเด็ดดวงเล็กมันมันค่อนข้างที่จะไม่รอนะ อ่าแข้งของเด็ดดวงเล็กนี่ก็เหมือน อ่าพวกรถแข่งสองร้อยเมตรอ่ะส่วน บัวเขียวก็ดันโล นะครับฉะนั้นกลัวว่าสามยก ทางมันจะไม่พอสินะถ้าห้ายกเนี่ยไม่แน่ถ้าห้ายกเนี่ยผมมองว่า บัวเขียวอาจจะกินนะแต่พอสามยกเนี่ย ท้ายๆแล้วกันนะถ้าบัวเขียวจะกินจะกินท้ายๆนะครับผมว่ายกแรกไปก่อนแน่ๆนะสำหรับทางด้านเด็ดดวงเล็กเอาวันนี้เลทผมมองว่าเลทเนี่ยไม่น่าจะออกมาหนีกันเยอะนะอ่าถ้าจะมาเป็นต่อ คิดว่าบัวเขียวอาจจะต่อสักจุดเจ็ดจุดแปดผมมองว่าจุดเจ็ดก็แพงแล้ว นะจุดเจ็ดจุดแปดน่าจะอยู่แค่นี้แหละเพราะว่า อืมที่บัวเขียวต่อเนี่ยคิดว่าสถิติของเขามันน่าจะดีกว่าไงแล้วก็น้ำหนักอีกนะครับเลยคิดว่าบัวเขียวเนี่ยมาเป็นต่อแน่ๆแหละแต่ว่าด้วยรูปทรง การชกอ่ะ อืมผมดูว่ามัน มันไม่น่าจะหนีกันมากอ่ะนะครับ มวยก็ไม่ได้ไม่ได้ต่อย แบบว่า สม่ำเสมอทั้งคู่นะครับก็มีเว้นเว้นห่างๆกันด้วยกันทั้งคู่ไอ้เจ้าเด็ดดวงเล็กก็ไม่มี ไม่มีเหลี่ยมมวยไทยเลยไม่ได้ชกมวยไทยมานานไอ้เจ้าบัวเขียวก็ต่อยมวยไทยมั่ง อ่าวันแชมเปี้ยนชิพมั่งความคุ้นชินในรายการก็สลับกันไปสลับกันมานะครับฉะนั้นวันนี้มันก็ได้เปรียบเสียเปรียบคนละอย่างแต่ผมมองว่าวันนี้บัวเขียวมันมาเป็นต่อนะผมมองว่ามัน มันบี้บี้อ่ะ ไม่หนีอ่ะฉะนั้นถ้าใครมาเป็นต่อผมก็เข้ามวยรองอยู่แล้วแล้วผมมองว่าเด็ดดวงเล็กเนี่ยน่าจะไปก่อนนะหนึ่งเนี่ยยกแรกเนี่ยไปก่อนแน่ยกสองมันอยู่ที่สตาร์ททันหรือเปล่าเจ้า บัวเขียวอ่ะถ้าบัวเขียวเร่งขึ้นมายกสอง มีสิทธิ์นะครับห้าสิบห้าสิบยกสามชิงดำนะแต่ถ้าบัวเขียวเร่งช้ายกสองยังเร่งไม่ขึ้นเนี่ย ยกสามต้องเหยียบให้มิดแล้วแหละ นะ จะโบลั่นโบแตกยังไงก็ต้องเหยียบให้มิดแล้วนะครับกลัวจะไม่ทันเพราะว่า อ่าระยะทางมันค่อนข้างสั้นนะสามยกมันไม่เหมือนห้ายกนะครับห้ายกมันดันโลไง นะ แต่สามยกมันก็แค่ สองสามร้อยเมตรใช่ไหมล่ะอ่ามันมันไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นกลัวว่ามวยที่เครื่องร้อนช้ามันจะมันจะสปีดไม่ทันนะแต่คู่นี้มองว่าไม่มีน็อกไม่มีนับหรอกนะไม่ใช่มวยที่จะโป้งป้างปิดบัญชีไอ้เจ้าเด็ดดวงเล็กก็ไม่ได้มีอาวุธปิดบัญชีอะไรก็มีแข้ง แข้งขวาเตะไปเรื่อยๆนะครับส่วนทางด้านไอ้เจ้าบัวเขียวก็ หมัดก็ว่ารุนแรงจริงอ่ะแต่ว่าความแม่นยำยังยังดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะมีความแข็งแรงอย่างเดียวความอึดความแข็งแรงแต่อย่างนี้ บัวเขียวเนี่ยผมมองว่าคางไม่ดี นะเวลาโดนจุดที่มันเป็นจุดที่ควรจะหลับอ่ะ ดูดูมีอาการง่ายมากนะไม่เหมือนกับทางด้านเด็ดดวงเล็กเด็ดดวงเล็กเนี่ยโดแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาอ่อนแอนก็จริงแต่ว่า เขาก็อ่อนแอนอยู่งั้นโดนอาวุธก็คงเคงคงเคงอยู่งั้นนะมันไม่ได้เสียอาการมากขึ้นไปเหมือนเท่าบัวเขียวบัวเขียวเนี่ยมาแข็งแรงเลย นะมาแข็งแรงเลยแต่พอโดนปุ้งปุ๊บย่อยุบย่อยุบ มันก็เลย มันก็เลยดูเหมือนมวยจะไปมากกว่านะครับอ่ะฉะนั้นวันนี้ผมชอบไปทางเด็ดดวงเล็กแล้วกันแต่คู่นี้วัดวัดนะอ่าวัดวัดนะครับเพราะว่าลูกแข็งแรงให้บัวเขียวอ่ะนะแต่ความเร็วให้เด็ดดวงเล็กก็ดูกันว่าระหว่างลูกแข็งแรงกับ อ่าความเร็ว อันไหนมันจะดีกว่ากันนะไฟนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมขออนุญาตฟันธงไปเด็ดดวงเล็กนะครับ อ่ะจบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้นะวันหน้ามีคู่มวยดีๆรายการดีๆผมจะเอามานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับ ส่วนใครอยากให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนอ่ะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ